ลึก ขึ้นจิบน้ำแล้ว ส่วนลึกๆโดนดิเลือกแต่ถือเนาะ ส่วนเบิ้งโดนดิ ให้ขังแล้วโดนดิ ไปพี่น้องพี่น้องแต่
อังคารนะหลวงพี่เราดู YouTube นะนี่
วันอังคาร
ไม่ออก
โอเค
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ แวะเบิ่งข้างทางก่อนพี่น้อง มีป่าบ่สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ครับผม เป็นก็คือบ่ เบิ่งแวะเบิ่งทางครับพี่น้อง เป็นก็คือบ่เป็นยังไง ขอบคุณหลายครับที่เขามาชมที่เขามาคอมเมนต์ และที่เขามาติดตามครับมาตามรุ่นพี่น้อง มื้อนี้เอา คำข้อลงนิ้วมาครับ เลี้ยงล้างมื้อนี้เป็นไงหมานบ่ ตามรุ่นพี่น้อง ยิงข้างทางเงินเป็น เกือบชั่วโมงพี่น้องบ่ว่าผาจักตัว อุ้มเขามาหากินแถวๆเก่าดอกพี่น้อง ตรงไหนก็มีตัวครับ เดี๋ยวขอขึ้นสายก่อนนะ เพื่อขึ้นไปพอดตัว ตอนนี้ช่วงนี้ปลาหายากพี่น้อง น้ำเสียพร้อมพอตัวบ่มันสิหมานบ่ โอ้ยจักตัวบ่เนาะ เงียบกิ๊บ ฮะเดี๋ยว ลุ้นกันพี่น้อง ใส่ข้างต่อพี่น้องดึกๆ ไปใส่ มันถึง เหยียบที่บ่ถึงหรอกพี่น้องเดียวเบิ่ง มันจะมินทำที่ผมว่า ส่วนบักลึก แง้มลูกดอกนี่ผมว่าถือมินคักๆโอ้ยกินบ่เนาะพี่น้อง อุ้ยใจได้อยู่ ส่วนบักลึกพี่น้อง เหยียบที่บ่ถือ มวยเลี้ยงล้างโดนครับพี่น้อง โอ้ย จับปืนศูนย์เนี่ยมาจับ เลี้ยงล้าง เหยียบยิงบ่ถือพี่น้อง เต็มแรกครับ เนี่ย น้อยเดียวนึง โอ้เหยียบอยู่บ่ถือ มีตัวพี่น้อง หมายนี่ มา ลุ้นกันว่าสิพ้อจักตัวบ่ เป็นตะคือบ่ หากินมันนี่ก็เป็นเงียบๆเนาะพี่น้อง เป็นตามีปลาบ่เนาะ น้ำเสียครับ น้ำเสียนะฮะ ตัวยากกว่าปลา มา เบิ่งจะเข้าพี่น้อง พ้อจักตัว มาบางอย่างเดียวเลยพี่น้อง บ่ต้องล้าง ส่วนลึกๆครับ โดนดิ อาจจะเต็มอยู่นะ ตัวงามตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวมองแต่น้ำมันตัวหน่อย อุ้ย ตัวนี้สวยตัวนี้ ถืกใส่น้อย ว่าน่าจะโดนดีอยู่นะ เพราะผมส่วนอย่างลึกเลย เล็งล้างพี่น้อง เป็นจังใดบุ ติดเล็งศูนย์แล้ว วันนี้มาเล็งล้างก็เป็นจังใด เป็นยิงเขินๆจังใดก็บ่จัก เล็งที่อย่างยากพี่น้อง ครับ ส่วนบางอย่างดึกโดนนี่พี่น้อง แต่ทางนี้ลงหนาอยู่ครับผม ใส่ครึ่งโลพี่น้อง บ่ครึ่งเหลือหน่อยละ งามตัวนี้ โอเคครับ แต้มสองมาละ ปลาปลายฝน ปลายฝนต้นหนาว เนื้อดีๆพี่น้อง อ้วนดีๆ มีอีกบ่ปลาก็ได้ มีตัวเดียวตัวนี้ที่แต่ละไม้ ปลาสะสมไขมันพี่น้อง ที่เข้าหน้าหนาวจังซี่ละ อ้วน ตัวกลมบ้องเลย เห็นปลาค่อเลยพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอก จัดไป บ่ถืกติ นี่ว่า ปลาค่อหันหน้าเข้าพี่น้อง เป็นอะไรลูกดอก ไปยังไงบาด บ่ถืก ไปพี่น้อง ไปไกลเถอะ ขึ้นจิบน้ำแล้ว บ่ได้จิบดอกพี่น้อง แตะผิวน้ำพอดี โดนใส่นั่น เดี๋ยวสาวอย่างเดียว ถืกใส่เลย ถืกดีบ่ล่ะพี่น้อง ถือใส่ระบาด ลิงใส่ ขอต่อพอดีพี่น้องจักถือใส่ เดี๋ยว วัดกันกี่คานพุงพี่น้อง เดี๋ยวเขาเคลียร์สายกันครับ เอามา เหยียบจะจิบน้ำพี่น้องแต่มันจิบอุ้ยปลานิ่นตัวนั้นเนี่ยมันเป็นปลาคอ ตัวไม่ใหญ่ครับใส่ป่นตัวนี้ก็เป็นป่นบุตร ที่เรียกเห็นอยู่นี่พี่น้องยิงบ่ถือมันอยู่หอดอยู่ลึกลอยไปหอดพุ่นคนยิง ขึ้นหันหลังให้ครับอยู่บนเอียงได้เอียงองศาได้น้อยหนึ่งก็ยังติดจิบน้ำซัดก่อนนะ ถูเบิ่งครับ ถือใส่บุนี่ ผมมั่นใจอยู่นี่ โอ้วัดกันละโอ้ กินบ่ อ้าว ติดอย่างเลยโย โยโดนใส่พี่น้องโอ้ตัวงามตัวนี้ โอ้ต้นบุตร โอ้ยโอเคอยู่โดนโอเคพี่น้องเหยียบบ่ถึก ในเอียงน้อยนึงสิเด้อพี่น้องนี่เข้านี่ ขึ้นมาเอียงแข็งจิบน้ำครับซัดเลยซึ่ง อ้วนพี่น้องปลาคออ้วน ผมขุมลุมเลย ปานหมู ไปตะโกนตะไกลพี่น้อง หรือหมายเรียก เรื่องเก็บป่า โอ้ยเนาะ เห็นไห้เนาะ ลืมเก็บปลาพี่น้องไปตั้งไกลแล้วกลับมาเก็บ ก็อยู่รถบ่เหยียบ โอ้ย <laughs> รถไกลไปไกลมาก็อยู่บนบ่เหยียบครับรถกระบะไปสองคันเหมือนกัน ก็อยู่เหยียบบ่เหยียบตั้งแต่มันเห็นน่ะมันเลยหลบ ว้ายเนาะ เงินเท่าหรอบ่ เงินไหล มาเห็นปากดิพี่น้อง เสียละ ดูลึกมันครับ เขามองย้อนเสียงพอดี เสียงนู้ไป พี่น้อง ขึ้นไปนี่ครับ บ่ขึ้นบ่เห็นครับย้อนเสียงพี่น้อง เห็นแล้วโอ้ยลึกแท้ ส่วนลึกๆโดนดิโอ้คนดีตก กินงาแห่งงาเดียวพี่น้อง นอกเลย โอ้ใส่ไหนได้พี่น้องเห็นตะคุ่มทุ่มลึกๆโอ้ ส่วนเกือบศอกถือแค่เนี้ย โอ้งึด ยิงเลี้ยงล้างนี่เป็นเพี้ยนเดี๋ยวพี่น้องซุมือนี่ เริ่มที่บ่รู้จุดแล้ว เอาโดนดีอยู่นี่ครับ โดนนี่ พี่ครับทะลุเกือบกลางตัวทั้งนี้ ขึ้นมากันเงียบพี่น้อง มีสัตว์บาดเดียวที่อยู่ของรางเกิดมาเงียบกิ๊บเลย น้ำดีครับบ่นี่แต่ว่าน้ำเสียน้ำบ่เดิน ปลาเลยบ่ค่อยวิ่งพี่น้อง ไป ง่ายไปเลยครับ คอใหญ่พี่น้อง เม็ดโขลอยู่ เลือกแต่ถือเนาะ ส่วนเบิ้ง ส่วนเบิ้งโดนนี่ โดนนี่ ลึกเป็นศอกพี่น้องเห็นพ่อตะกุ่มตะกุ่มอีกแล้ว ฮะ นี่หยัง ขาด เฮ้ย สายขาดเลยพี่น้อง เฮ้ย หลุด ลูกดอกหลุดตูด ชิบหายแล้ว เดี๋ยว หัวหมักหัวปักอยู่หั่นละ ต้องซ้ำพี่น้องซ้ำใช่ละ ประวัติ เกิดขึ้นอีกแล้วหลุดตูดนี่แต่น้อยเนาะ ว่านอกอยู่หั่นละพี่น้องลูกดอกน่ะอยู่ปากคานะผมมา เป็นต้นที่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ หน้าบังบ่ เสระบาดเดี๋ยวร้อยน้ำใส่พี่น้อง เตื้องต้นไม้บ่เห็นนะพี่น้อง หรือมันจะนอกอยู่หั่น น้ำลึกกับ น้ำขุ่นแน่ หรือเดี๋ยวซองน้ำบ่สอดพี่น้อง ก็สิลงงมเบิ่งมันจะเป็นจังไดใส่ใหญ่เด้ใส่หนาอาจจะมีโลอยู่ครับ เม็ดแตะลูกดอกรุดตูดนี่ล่ะโอ้ เสียดาย ไปพี่น้องว่าที่ว่าพี่น้องลงงมเบิ่งว่า เพื่อนพอโตครับเสียดายตัวใหญ่อยู่ สรุปแล้วก็บ่ได้กินพี่น้อง มันงมอยู่น้ำขุ่นเบิด โอ้เสียดายครับรุดตูด รุดง่ายๆเลย คอหน่อยพี่น้อง ใส่ปน ปืนไปอยู่ ไป เว้ยบ่ได้ขึ้นปืนไว้ เฮ้ย ไปพี่น้อง คอพี่น้อง ขึ้นนี่บ่ คืออยู่ลึกแท้ ยิงที่ยิงหนักพี่น้อง รอจังหวะ ขึ้นบ่ เบี่ยงใต้น้ำครับ บ่ขึ้นพี่น้อง หายแล้ว ลองส่วนเบิ่งเด้อ อู้ น็อกเลย หงายท้องพึ่งเลยพี่น้อง ใต้น้ำ เต็มเต็ม ใส่กำลังแซ่บพี่น้อง กำลังกิน โอเคอยู่ แต่บ่ค่อยอ้วนปานใดพี่น้องตัวนี้ แต่ก็พอเอาได้อยู่ โอ้ ใส่งามอยู่ครับ เจ้า ขึ้นมาก็ได้ซัดปลาค่อบาดเดียวพี่น้อง เหยียบเลยครับ ไปพี่น้อง โดนบ่ เฮ้ย บ่โดน อิหยัง ปาด ปลานิลตัวบักงามพี่น้อง ข้ามหลังไว้อยู่นี่ อุ้ย เพื่อหน่อยโพด เหี้ยอยู่ ยิงปลาแค่นี้บ่ถืก เสียดายพี่น้อง ปลานิลตัวมัน ตัวอย่างงาม ถอนกันวันใต้น้ำ ส่วนประมาณใต้ท้องปลาประมาณ 3-4 นิ้วเลยพี่น้อง ข้ามหลังไว้อยู่นี่ นึกว่าอยู่ผิวน้ำบ่แม่น ส่วนจะคืบน้อยๆ นี่พอดีครับ นี่บ่ นี่ก็ได้ เอา ตามรุ่นพี่น้อง ขึ้นบ่คือแต่ขึ้นต้นผักเกษตรนี่แหละ 12 มิล ฟาดมือนี่เขาเอาเรื่องอยู่เด้อพี่น้อง สาจาดที่กันนี่ โอ้ เอาเรื่อง ปลาพี่น้องนี่ไกลบุญ หัวดำโคโลอยู่ เห็นแต่หัว ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ข้างๆ พี่น้อง ให้ขังแล้วโดน ให้ขังแล้วโดนดิ ไปนี่พี่น้องพี่แห้งแต่ อย่างนั้นอ้วนปลาคอบ่ อุ้ยปลาคอพี่น้อง ทะลุบ่ ไหนทะลุนะตัวใหญ่อยู่ อุ้ย ปาด ปลาคอพี่น้องโอ้โห บ่กล้าเล่นเฮียงสายน้อยครับสาย60สายนี่บอกเลยพี่น้องบ่ทนพร้อม ใจเย็นๆครับบ่ฟ้าว โอ้โอ้โอ้ อาจจะมีโลบวกอยู่ครับ กล่องผมติดอยู่ ใจเย็นเอาพี่น้องถ่าทางนู้นที่จะหันข้างนี่ครับแต่อยู่ลึกอยู่ ผมมั่นใจว่าถือใส่พี่น้องไม่ว่าทะลุอยู่ดอก เอาเลยยกหรือสิลง เดี๋ยว ลงเอาดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันทางล่างครับผม สวัสดีพี่น้อง พุ่นครับ ในระบาด นี่นะ พี่น้อง โอ้โหอาจจะมีลูกอยู่ครับลูกบวก โอ้ โดนดีอยู่ โอ้ อุ้ย อ้วนพร้อม เต็มเต็ม อย่างอ้วนทะลุเสยพี่น้องมุ่นน่ะ โอ้ แก้ว ตัวใหญ่ขนาดเลยโอ้
Wow.
ใส่งามอยู่ ตรงนี้โลบวกแล้ว ตัวนี้ ตัวครับอุ้ย ใหญ่จริงครับใหญ่จริงๆแจ๋ว ถ้าตั้งโดนที่ได้ยินพี่น้อง10 กว่านาที เปิดกล้องจนฮ้อนเบิด <laughs> ไปพี่น้อง เห็นบางอย่างจะเข้าว่า สิหมานบ่ จะได้ปนี้ตัวก่อนพี่น้องบ่ได้ยิงตัวนี้ไปครับ ขึ้นไม้ต่อผม มากับพี่น้องวันนี้ ลุยกันต่อครับ ปลากระบอกไปทอดพี่น้อง ยังดีแต่นิดหน่อย สวยงามตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งแต่น้ำเพิ่งมันตัวท่อปูมือหรือว่าแม่นตัวนี้ โอ้ย2 นิ้วอยู่ ไปทอดพี่น้อง ของแซ่บ <laughs> เขียวอยู่นี่ สวยงามอยู่ครับ นี่ครับ FC ครับผม
FC
FC ครับมาจากมะขามครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปก่อน ผมเพิ่งได้นะช่อนเนี่ย เพิ่งเจอตัวใหญ่ตัวเดียวแต่นั้นก็ปลานิลก็ไซนี้ 3-4 ตัว ที่นี่ไม่มีปลาเขาสูบกุ้งถ้าสูบกุ้งเนี้ยปลาไม่ขึ้น น้ำต้องลงเราต้องใส่ด้วย มีน้ำขุ่นนาปลาอย่างนี้ไม่ขึ้น
จะออก YouTube วันไหนครับเนี่ย
ก็จะประมาณ วันอังคาร
วันอังคารนะลูกพี่เราดู YouTube นะนี่
วันอังคาร
ไม่ออกไม่ออก
โอเค ไปออกทุกคนครับ
ครับผมขออนุญาตเดินทางก่อนครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับเจอกัน EP หน้าครับ
ครับผม
โอเคครับโชคดีครับ
ครับ
FC พี่น้อง FC มาครับไม่รู้ว่าเป็น FC โชคดีครับ FC มาครับ FC เอาของมาฝากผมพี่น้อง โอ้ แจ๋วขอบคุณนะ ขอบคุณหลายครับสำหรับ FC ตัวเล็ก ขอบมา แถวหมายเก่านี่ไม่ค่อยมีตัวพี่น้อง คือ เขาสูบบ่อกุ้งน้ำบานี้ น้ำดันน้ำเสียครับ น้ำไม่ขึ้นบ่ลงป่าบ่แลน กินยากลักษณะนี้ อย่างนั้นเธอก็ได้ปลาคอตัวเดียวพี่น้องก็ปลากระบอกตึง FC ก็มาทักมาเล่นน้ำมัน ไปพี่น้อง กินปลาคอด้วยพี่น้อง จอดรถกับท่านเร็วครับ อู้เนาะลูกดอกก็ได้ เสร็จแล้ว มันตัวมัน เห็นน้อยเนาะ ปลาคอเห็นดำๆครับใส่หน้าที่งามอยู่ ลึกครับ โอ้ โดนป่ะ อุ้ยบ่โดน ปืดส่วนเป็นเกือบขามหลังเสย เหี่ยววะ ห่างโคตร ขึ้นมา ทางออกก็เจอปลานิลนะพี่น้อง ยิงถืกบ่น้อบาดเลยเนาะ อาจจะโดนนะ เอ้า โดน เอาเรื่องโดน ผมนึกว่า FC สิมาขึ้นต้นนี้ กลับออกมาหายเบิด <laughs> ไปทางไหนเบิดบุ เพราะว่าที่มาหาขึ้นแถวนี้บ่แม่น ไปทางไหนล่ะบุนี่ ครับ นึกว่าสิพากันค่อยๆ ขึ้นต้นไม้ยิงออกไป บ่แม่น ออกมาหายเบิดพี่น้อง ไปทางไหนบุ โอ้ สวยงามอยู่ครับ ติดตะไคร้ ติดตะไคร้ นี่ ถูเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> ตัวแดงมาเลย นี่ สวยงามอยู่ แจ๋ว ขึ้นมาทางออก ขึ้นมาก็ได้ซัดตัวเดียวนะพี่น้อง แต่ว่าใส่งามอยู่ครับ โอ้ เครื่องดื่ม FC หน่อย เอาให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมให้น้องเพิ่นก่อน น่ารักมากครับ หากินก็พอ ฝึกไป หากินไป เพื่อที่ได้เชี่ยวชาญ <laughs> ครับ แจ๋ว รสชาติดีครับ โอเคครับพี่น้อง นอกจากกินเครื่องดื่มของน้องแล้ว วันนี้ก็จะพาพี่น้องไปสรุปยอดครับผม <coughs> เดี๋ยวไปสรุปยอดทางออกครับผม ไป 10 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง พาพี่น้องสรุปยอดครับเช้านี้ บอกเลยว่าผมบ่หมานเด้อ แต่กะถือว่าได้ปลาค่อตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ มีโลบวกอยู่ นี่ขอบคุณสำหรับ FC ตัวน้อยครับ เอามาให้ FC โอเคครับ อ๋อ ค่อหนึ่งสองตัว สามตัวพี่น้อง ค่อสามตัว ถือว่าก็บ่แห้วพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับนี่ เอาละครับพี่น้อง ถือว่า บ่หมานครับ แต่ก็บ่แห้ว ถือว่าใช้ได้อยู่ ได้ ถือว่าโอเคครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับ FC ครับที่มาเล่นนำ มาจากอำเภอมะขามบุญ มาบักอย่างไกลเลย จากมะขามมาตัวเมืองก็ 10 กว่าโลแล้วพี่น้อง จากตัวเมืองมาหาผมนี่ก็อยู่ประมาณ 20 กว่ากิโล มาไกลครับ นี่ตวนศาสตร์ครับพี่น้อง จักได้ปลาบ่ได้ปลา ว่าบ่ได้ปลาว่าซั่นว่า โอเคครับ ขอบคุณหลายสำหรับ FC ครับ ไปพี่น้อง ไปว่าพี่น้องเข้าป่าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ไปครับ สวัสดีครับผม